สวัสดีครับผมบลูนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ช่อง otaku_blue ครับผมเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ที่จะทำให้ทุกคนชื่นชอบ นั่นก็คือเมดหน้าตายกับคุณชายจอมซุ่มซ่ามครับ หรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ maidnokishisan ครับผม ซึ่งลิขสิทธิ์ของเรื่องนี้เป็นของ Phoenix นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่านกย่างนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 เล่มนะฮะซึ่งยังไม่จบครับผม ซึ่ง ในทางญี่ปุ่นนะ ผม คิดว่าน่าจะจบประมาณสักเล่ม 6 นะครับ เพราะปกเล่ม 6 เนี่ยออกเห็น มาแล้วเป็นสวยมากเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะ และนี้ก็ ที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้คือเป็นเซต pre-order ทั้ง 2 เลยฮะ คือเซต pre-order แรกเนี่ยจะเป็นของเล่ม 1 กับเล่ม 2 ซึ่งเล่ม 1 เนี่ยอันนี้คือปกพิเศษครับผม แล้วก็จะมี clear card แถมมาด้วย ส่วนเซต pre-order ที่2เนี่ยก็คือจะเป็นของเล่ม 3 นี่คือปกพิเศษแล้วก็มี clear card มาด้วยเช่นกัน ซึ่งบอกได้เลยว่าปกพิเศษ ของเล่ม 3 เนี่ยคือโคตรสวยเลยครับผม ทีนี้เรามา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า นี่ครับ ซึ่งปกเนี่ยครับเป็นปกด้านนะครับผม นี่คือด้านข้างนะฮะ ผู้แต่งคือ Kano Kashiwagi ครับผม นี่ก็คือปกพิเศษด้านหลัง ไหนดูปก ที่ไม่ใช่ปกพิเศษหน่อย นี่คือไม่ใช่ปกพิเศษนะครับผม ขอปกพิเศษก่อนโอเค นี่คือปกธรรมดานะฮะ นี่ ซึ่งราคาปก ของเรื่องนี้นะฮะทุกเล่มเนี่ยจะอยู่ในราคา 165 บาท ครับผม ทีนี้เรามาอ่าน เรื่องย่อกันครับผม คุณชายจอมซุ่มซ่ามกับความพยายามในการทำให้เมดสาวแสนเย็นชายิ้มได้ ฮายาเสะ คิอิจิโร่ เจ้าบ้านรุ่นต่อไปของสุดยอดผู้ดีในหมู่ผู้ดีอย่างตระกูลฮายาเสะ เกือบจะเป็นคุณชายแสนเพอร์เฟกต์อยู่แล้ว ถ้าไม่ กระเปิบกระป้าบขนาดนี้ เมดสาวสุดคูลอย่างคุณคิชิจึงต้องคอยตามดูแลไม่ห่าง คิอิจิโร่เนี่ย จึงทำให้คุณคิชิ ผู้ทำหน้าตายตลอดเวลาดีใจได้หรือเปล่านะ นี่ฮะเรื่องย่อ ซึ่ง เรื่องนี้นะฮะบอกได้เลยว่า สนุกนะ บอกเลยคุณต้องชอบมันแน่นอนเพราะเรื่องนี้แบบคุณอ่านเล่มหนึ่งแล้วคุณต้องอ่านต่อ น่าติดตามน่าติดตามโอ้ยโดนกล้อง มาดู ปกไหนนะปกไหนก็จะเป็นเขียนว่าเมดหน้าตายนะ ทีนี้เรามาดูลายเส้นครับ นี่นะ ลายเส้นเนี่ยไม่ได้แย่นะครับผมอ่านออกแบบสบายๆเลย ลายเส้นเนี่ยผมให้10คะแนนเลยครับผม เนื้อเรื่องผมก็ให้เต็ม10ไปเช่นกัน เพราะในเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยสนุกมากจริงๆนะ ซึ่งบวกกับความกาวของเรื่องนี้แล้วด้วย ซึ่ง สนุกมากนะฮะ ลายเส้นนะ มีเก็บรายละเอียดพวกดอกไม้ด้วยนะครับผม อาจารย์แกนี่สุดยอดจริง แล้วก็ เสกทับเมต ก็นะฮะเรื่องนี้ เดี๋ยวมาเล่า ส่วนตัวแล้วกัน โอเค ก็ เรื่องนี้นะฮะ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย บอกได้เลยว่า ชอบมาก เป็นเรื่องแนว เลิฟคอมนะ อันดับ2ในจอผมเลยลองจาก คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูคาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟก็ ไปดูได้เลยครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป นะฮะก็ เรื่องนี้คือไม่แพ้กันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นแนว ที่ คุณอ่านแล้วคุณต้องชอบแน่นอน ผมพูดได้เลยคุณต้องชอบ มีความกาว โรแมนติก หลายๆอย่างที่มีโมเมนต์อย่างนี้นะก็แบบ สุดยอดเลยนะ อยากแนะนำจริงๆนะ เดี๋ยวผมให้ดู clear card ก่อนลืมไป clear card จะมี2อันนะตามที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิป นี่นะฮะ ซึ่ง clear card เนี่ยสวยมาก แบบ เกียร์การ์ดก็สวยนะฮะ เกียร์การ์ดสวยปกพิเศษก็สวย ซึ่งปกพิเศษเนี่ยเล่ม3เนี่ยผมบอกว่าผมชื่นชอบมากๆ เพราะว่ามัน สวย มากจริงๆนะปกเล่ม3แบบ โคตรสวยจะสวยไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ แบบ perfect มาก ก็นะ สำหรับใครที่มองหาแนวโรแมนติกคอมเมดี้ แบบเบาหวานเลยนะ อาจจะไม่เบาหวานจ๋าอ่ะ ผมแนะนำในเรื่องนี้ฮะ เมดหน้าตายกับคุณชายจอมซุ่มซ่าม คุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีเลย ซึ่งสนุกมากครับผม แล้วก็ อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้อ่านนะ ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็ ฝากไปติดตาม เพจของ Phoenix ด้วยนะครับผมทั้ง Facebook และ IG หรือใครสนใจสั่งซื้อ ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ อย่าลืมไปติดตาม IG เรานะครับผม otaku_blue_10 ครับผม แล้วก็ช่วงนี้ผมจะงดทำ IG นะ ถ้าใครไม่ทราบข่าวก็ทราบแล้วนะครับตอนนี้ ครับผม ก็ ไปชมมิเซอร์กันเลยครับผม ไปเลย